ชม เอา มาดูภาพที่จะปลุกท่านผู้ชมสักนิดหน่อยที่เพชรบูรณ์ รถเก๋ง ขับส่ายไปมาทางลงภูทับเบิก นั่น นั่น โอ้โห เป็นยังไง
ค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะ
นี่ตลอดทางมาเนี่ยรอดมาหวุดหวิดตลอดแล้วสุดท้าย
ค่ะ
นั่น นั่น ท่านผู้ชม
แล้วยังไม่จบด้วยนะคะเดี๋ยวดูค่ะ
ยัง
ดูเหมือนจะถอยใช่ไหมคะ แยกย้ายทางนี้ไปต่อแล้ว
คือเจ้าของคลิปนี้ตั้งใจใส่เพลง
ค่ะ
มันเข้าจริงๆ เห็นไหม ดูเพลินๆสาย นี่เป็นภาพกล้องหน้ารถอย่างที่ว่า จริงๆคนที่ขับสวนหรือขับตาม คงจะมีเสียงด่าและสาปแช่ง
ค่ะ
แต่เพลงประกอบก็จะเห็นเลยแล้วเกิดอ่ะ บทสรุปเรื่องนี้เป็นยังไง
ถามไปที่โรงพักหล่มเก่าค่ะเหตุการณ์เกิด 7 กรกฎาคม 8:21 น.บริเวณโค้ง S1 ทางขึ้นภูทับเบิกนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรคู่กรณีตกลงกันได้รถเก๋งมีประกันชั้นหนึ่งก็ซ่อมให้ฝั่งคู่กรณีด้วย
คือไม่ได้วูบใช่ไหม
ค่ะไม่ได้บอกว่าตกลงเกิดจากสาเหตุอะไร
หรือหัดขับ อ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นภาพจากฝั่งที่โดนชนนะคะรถกระบะนี่
อ๋อ
ก็จะเห็นเลยค่ะ
อืม